เราทุกคนมีพลังวิเศษอยู่ในตัว พลังนั้นคือ พลังแห่งการขอบคุณ เราสามารถปลุกพลังวิเศษนี้ ให้ทำงานในทุกๆเช้า เพื่อให้เรามีวันที่ดี และมีพลังในการใช้ชีวิต ให้เราพบเจอความโชคดีตลอดเวลา ฟังคลิปนี้ทุกวัน เมื่อคุณตื่นนอนตอนเช้า ขอบคุณทุกสิ่งที่อยู่รอบตัว ขอบคุณด้วยความอ่อนโยน จริงใจ ขอบคุณด้วยความรู้สึก สำนึกรู้คุณ และจินตนาการถึงสิ่งเหล่านี้ แล้วทุกวันจะเป็นวันที่แสนพิเศษสำหรับคุณ ขอบคุณเช้าวันใหม่ที่สดใส และเบิกบาน ขอบคุณสติสัมปชัญญะของฉัน ที่ครบถ้วนสมบูรณ์ พร้อมรับวันใหม่ ขอบคุณที่นอนของฉัน ที่นุ่มสบาย ทำให้ฉันนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเต็มอิ่ม ตลอดทั้งคืน และตื่นมาด้วยความสดชื่น พร้อมเริ่มต้นทำวันใหม่ ที่สวยงามในทุกๆวัน ขอบคุณลมหายใจอันมีค่า ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนในร่างกาย ที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้ฉันได้ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ขอบคุณพ่อแม่ ที่ให้ชีวิตที่ทรงพลัง อบรมเลี้ยงดูสั่งสอน ให้ฉันเป็นคนดี และมีชีวิตที่ดีจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉัน ที่เติบโต ซ่อมแซมร่างกายให้เป็นปกติ และทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกวัน ขอบคุณดวงตาของฉัน ทำให้ฉันมองเห็นสิ่งต่างๆ ที่สวยงามบนโลกใบนี้ได้อย่างชัดเจน ทำให้ฉันมองเห็นโอกาสดีๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ขอบคุณหูของฉัน ที่รับฟังเสียงและเรื่องราวที่ดี มีคุณค่า ทั้งจากภายในและภายนอก ขอบคุณจมูกของฉัน ที่รับถึงกลิ่นที่ดี และสูดลมหายใจเข้าสู่ร่างกาย ได้อย่างสมบูรณ์ ขอบคุณปากของฉัน ที่พูดแต่สิ่งดีๆ มีสัจจะวาจา และนำพาให้ชีวิตของฉัน พบแต่ความเจริญรุ่งเรือง ขอบคุณมือทั้งสองข้างของฉัน ที่ทำให้ฉันหยิบจับสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดี และทำงานได้อย่างคล่องแคล่ว ขอบคุณขาทั้งสองข้างของฉัน ที่แข็งแรงมั่นคง ช่วยพาฉันไปในทุกๆที่ที่ฉันต้องการ ขอบคุณหัวใจของฉัน ที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกาย ทำให้ฉันตื่นมาใช้ชีวิต ได้อย่างดีเยี่ยมในทุกๆวัน ขอบคุณสมองของฉัน ที่เป็นสมองเงินล้าน เป็นสมองอัจฉริยะ คิดสร้างสรรค์งานต่างๆ ได้อย่างมหัศจรรย์ ขอบคุณ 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 ขอบคุณบ้านของฉัน เป็นบ้านที่อบอุ่น ปกป้องคุ้มครอง ให้ความสงบร่มเย็น ขอบคุณห้องน้ำที่สะอาด ขอบคุณไฟฟ้าน้ำประปา ที่เปิดใช้ได้ตลอดเวลา ดุจดังเนรมิต ขอบคุณชีวิตของฉัน ที่เพียบพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก ทำให้ฉันมีชีวิตที่แสนสบาย และครบถ้วนบริบูรณ์ ขอบคุณต้นไม้ทุกต้น ที่มอบอากาศดีๆให้ฉัน ได้หายใจได้อย่างเต็มปอด ขอบคุณลูก ขอบคุณภรรยา ขอบคุณสามี ที่ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดี และดูแลเอาใจใส่ มอบความรัก ความห่วงใย ให้ฉันในทุกๆวัน ขอบคุณ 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 ขอบคุณหน้าที่การงานของฉัน ที่ทำให้ฉันได้ใช้ความรู้ความสามารถ และทำงานสำเร็จตามเป้าหมาย ได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ ที่หลั่งไหลเข้ามาในบัญชีของฉัน ในทุกวันดั่งสายน้ำ ทำให้ฉันมีเงินใช้ตลอดเวลา ขอบคุณโทรศัพท์ของฉัน ที่ทำงานได้อย่างไหลลื่น ทำให้ฉันได้รับเงินแสนเงินล้าน จากการใช้มือถือเครื่องนี้ ขอบคุณรถของฉัน ที่ใช้งานได้เป็นอย่างดี ขับนั่งสบายพาฉันไปที่หมาย ด้วยความรวดเร็วและปลอดภัย ขอบคุณวันที่แสนพิเศษ ที่ทำให้ฉันได้รับความโชคดี จากพลังที่มองไม่เห็นและมองเห็น ขอบคุณที่วันนี้ เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ทุกทิศทุกทางอย่างไม่คาดคิด ขอบคุณวันนี้ ที่ธุรกิจการงานของฉัน ประสบความสำเร็จลุล่วงด้วยดี และเจริญรุ่งเรืองขึ้นอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณฐานะการเงินของฉัน ที่มั่งคั่งร่ำรวยตลอดชีวิต ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ทำอาชีพที่มหัศจรรย์และยอดเยี่ยม ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับความรักความเมตตาจากจักรวาล และผู้คนรอบข้าง ในทุกลมหายใจ ขอบคุณที่ฉันมีความเบิกบานตลอดทั้งวัน และมีความสุขทุกวินาทีของชีวิต ขอบคุณที่ฉันได้รับพรสวรรค์อันมีค่า และนำออกมาแบ่งปันช่วยเหลือให้ผู้คนมีชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณที่ฉันได้สร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับคนรอบข้าง และทำประโยชน์ให้กับตัวเองและผู้อื่น ขอบคุณความมั่งคั่งเหลือเฟือที่จักรวาลส่งมาให้ฉันตลอดชีวิต ขอบคุณกัลยาณมิตรรอบตัวฉัน ที่มอบความรักความเมตตา และความปรารถนาดีต่อฉัน ในทุกๆวัน ขอบคุณทุกความโชคดีที่ฉันได้รับในทุกวัน อย่างเหนือความคาดหมาย ขอบคุณพลังแห่งความรักอันบริสุทธิ์ ที่สถิตอยู่ในตัวฉันเสมอมา และจะอยู่ตลอดไป ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ